กว่าจะมาเป็นสีผึ้งอิ่นแก้วนางชุม แค่ชื่อก็มีนัยยะที่สื่อถึงความรักความเสน่หาในตัว ด้วยความเข้มขลังทางด้านปิยะเสน่หาของอิ่น ครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อน จึงได้มีการสืบทอดวิชาอิ่นกันเรื่อยมา วิชาอิ่นจึงถูกจำแนกแตกกิ่งออกมาเป็นหลายแขนง ครูบาถากูลท่านจึงได้เลือกเฟ้นนำวิชาอิ่นต่างๆ ที่ท่านเชื่อมั่น มาสร้างสีผึ้งอิ่นแก้วนางชุมชุดนี้ โดยครูบาได้นำขี้ผึ้งสี่ชนิดสี่นางตามตำรา สีผึ้งอีกหลายสิบชนิด และยังมีผงยาด้านเสน่ห์ปิยะต่างๆ ผงรบกระดาน น้ำมันที่ได้จากการเคี่ยวรวมมวลสารสด รวมถึงน้ำมันมนต์ชนิดต่างๆ ที่ครูบาท่านได้ทำสะสมไว้ตามฤกษ์ยามมงคลเรื่อยมา มวลสารทั้งหมดที่ว่ามาถูกนำมาเคี่ยวกวนผสมกัน ตามเคล็ดตามตำราในฤกษ์มงคล เสร็จแล้วนำมาเสกในฤกษ์จันทร์เพ็ญและเสกต่อเรื่อยมาอีกหลายวาระ ก่อนจะนำมาบรรจุ